ดูมันดูนะครับดูมาครับเยอะเยอะเยอออกแล้วยาบลุนจนลุนจนนะครับเนี่ยึงนงเงาออกแคจเย็นจับแคจเย็นจับเพ่อเสีทครับดึเงาออกไม่ในห้องซะ่ไหม่จุดะสาน มาแล้วครับมาแล้วครับเจ้าควันสีดำครับไม่สีมีสีสักเม็ดนะครับไม่มีสีเลยสักนิดเลยนะครับแต่ว่าควันมันสุ้มไห้นะครับมันเป็นสีที่เขาใส่ครับศิลปะมันสีฝุ่นที่เขาใส่เขาไม่ก่อสารนะสีมันต้องเป็นสีฝุ่นที่ใส่เขาไงผุนเทียนยังเป็นก้อนได้หนิเป็นบ่อเทียนบริยาได้หนิรุ่งดำเด๋อ ไปไม่ไปไม่ขาวหม่ไนจับปุ๊บร้อนอมใส่กระซองโบใสไว้สอนเ่ยอาจารยฟเป็นสีแฟจารใส่แล้วแฟเป็นยังเป็นสีม่อยู่เอ้าไม่ไมไมอาจารย์ย็วโอยไปไม่เอ้าหวดละไนเลยกือบพันเกือบพันองศาพอดีนะ ซ o o มให้หน้าดีๆนี่ชินอมแลวิ้มแลอร่อยกระสงมสิเอ้านีมนไอห่ยังีัวให่ตัวให่ไม่ไหม่รือไม่ไหวะฝองไหมวะ่เรือสาวไป่องเ้าอาจารย์สิบอกัเอของมกจอเอาหลันเคียดหลัวเชรียั่นจะวรู้รู้คือเขา